All New สองพันยี่สิบสอง โฉมใหม่ รถมีปัญหา ลูกค้าขับไปคืนศูนย์
อืม ตั้งว่าแท้
นะ ฮะ
ปัญหาอิหยังน้อ
ตัวนี้ สองพันยี่สิบสอง ตัวใหม่เลยล่าสุดลูกค้าเพิ่งออกมาได้
ครับ
สามสี่ เดือน
สามสี่ เดือนครับ
อ่ามีปัญหาก็เลยขับไปคืนศูนย์เลย
ครับ
นะแล้วก็มาเป็นมือสองนี่แหละครับ
อา
นะปัญหาครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
หนักหน่วง อืม
นะอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้สิครับ
ไม่ได้จ่ายค่างวด ไม่มีตังค์จ่ายค่างวดสามงวด งวดที่สี่เลยไปคืน
เป็น เป็นปัญหา
<laughs> ปัญหาส่วนตัว <laughs> โอ้ยหาความเกย
ข้อยก็นึกว่ารถชนรถอิหยัง
มาเนี่ยปัญหาคือบริบีบค่างวดนี่แหละ
เออ
<laughs> บริจ่ายค่างวดก็เลยบริให้เขาไม่ยึด
ครับ
ก็เลยขับไปขึ้นดีกว่า
ขับไปคืนดีกว่าเนาะ
โอเคบอ
เดี๋ยวติดแบล็กลิสต์
<laughs> อ้าวแลนมาแค่เก้าพันโล
อืม อืม
รถมีปัญหาขับไปคืน
ครับ
รถไม่เออเขาเรียกว่าปัญหานี่ไม่ใช่ของรถ
อืม
ปัญหาของคน
ของคน ของคน
เออแล้วของรถด้วย <laughs> ปัญหาไม่จ่ายค่างวด <laughs> อ้าวฟรีดาวน์กับค่างวด เจ็ดพันเก้าร้อย บาท สองพันยี่สิบสอง ตั้งแต่ออกมายังไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลย
อืม
ถามดิเพราะอะไรครับพี่
เพราะอะไรครับ
อ๋อ มันยังไม่ถึงรอบครับ นะ อันนี้วิ่งแค่เก้าพันโล ยังไม่ถึงรอบหมื่นโล เจ้าของลืมก็เลยไม่ได้ถ่าย
เออ เพราะขับ
อย่า
ขับไปคืนก่อน
เอออย่าว่าจะถ่ายเลยค่างวดงวดแรกยังไม่จ่ายเลย <laughs> พี่
ผมจะเอาตังค์ไหนไปถ่ายน้ำมันเครื่อง
เออ
พี่เป็นบ้าเปล่า
อ้าวล้อแม็กคันนี้ใส่แม็ก แปดจุดห้า มาสี่นิ้วอ่าสี่เส้นเลย
ครับ ของพี่เสมกี่นิ้วครับ
สวยๆ ของอ้ายมัน โอ้สิบสองนิ้วนุ่น
สิบสอง นิ้ว
<laughs> เกินไปมานะ ไม่ปะ
ใหม่กริบเลยอ้าย
โอ้ก็รถไต่แดงเนาะ
โอ้โฮ สวยกริบเลย
ก็บอกก็ออกมาสามเดือนเนาะมึงดิเลยหัวน็อตไม่เคยถอดไม่เคยถอน
ครับ
ใหม่มากๆ เห็นไหมรับประกันเลยว่าโคตรใหม่
โคตรใหม่
<laughs> รถมีปัญหาลูกค้าขับไปคืนศูนย์
ครับ
ออกมาสามเดือนลูกค้า ลูกค้ามีปัญหาก็เลยขับไปไปคืนศูนย์
ขับไปคืนเลย
ใช่สวยงามนะดูดิหัวน็อตไม่เคยถอดทุกตัวเลยนะ
อืม
ฝาโปรงไม่เคยถอด ปัญหาแบบนี้คนที่จะเอารถไปต่อรับได้ไหมครับ
รับได้ครับ
<laughs> ฮะ
รับได้ รับได้
รับได้ไหม
รับได้
โอเค <laughs> อ้าวส่วนลดสองหมื่นฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวปีแรกผ่อนเดือนละเจ็ดพันปีที่สองผ่อนหมื่นหนึ่งนะวิธีการจองครับกดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอเสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดครับพี่
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
พี่เสมจัดให้
พิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้กับพี่เสมครับ
ฟังแล้วปัญปัญปัญหานี่มัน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 ไม่ได้เกี่ยวกับรถนะมันอยู่ที่
ไม่
<laughs> มันอยู่ที่คนเอาไปแล้วมันเอ่อไม่ทำมาหากินนะ
<laughs> ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
อ้าวแชร์ไปวัยรุ่นแก้ว เพิ่งออกมารถมีปัญหาเจ้าของเดิมเลยขับไปคืน
ครับ อ่า มีปัญหาอะไรครับพี่
ป ปัญหาคือตั้งแต่ออกมาไม่ได้ผ่อนค่างวดเลย <laughs> สามเดือนไม่ได้ผ่อนพอเข้าเดือนที่สี่เขายกเลิกสัญญาเขาก็เลยบอกว่าจะเอามาคืนดีๆหรือจะเอามาคืนด้วยน้ำตา
ครับ ครับ
<laughs> ก็เลยขับไปคืนมีปัญหาขับไปคืนศูนย์เลย